ความคมไม่ธรรมดาครับเพื่อน ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมจากช่อง Fullframe Outdoor มา รีวิวตัวมีด ที่อยากรีวิวเพิ่มเติมก็คือตัว OKC ครับ M10 มันต้องรีวิวเพิ่มตัวนี้ผมค่อนข้างชอบมากเพราะว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์มันเนี่ยสวยดี ถึงจะเป็นสำเนาจีนนะครับ แต่ว่า เพื่อนๆดูสิครับ ตัวอักษรมัน ทำมาสวยมากนี่ ข้างในครับ ข้างในก็ห่อบับเบิ้ลมาด้วยอย่างดี เนี่ยครับ แล้วยังมีใบ OKC เนี่ยครับ ยังมีใบเซิร์มให้ด้วยตัวนี้ วิธีการใช้คำเตือน ระมัดระวังการใช้งานนะครับ Ontario Knife Company Products โอ้มันทำดีขนาดนี้เลยเพื่อนๆงานสำเนา ก็คลิปที่แล้วเรารีวิวไป คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับตัว ขนาดของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขนาด 13 นิ้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันทำสวยจริงๆครับเพื่อนๆมันทำตัวอักษรได้คมชัดมากเนี่ย ติดกับปอกเนี่ย Ontario Knife Company USA แล้วดูปอกมันสิครับ เชือกข้างหลังเนี่ยตัวนี้ถอดออกได้ เนี่ย ตัวนี้ก็ถอดออกได้ เนี่ย คือวัสดุมันดีมากครับ พลาสติกเกรดค่อนข้างดีมากเลย เป็นพลาสติกที่ ดูแน่นหนา มันไม่ก้องแก้งนะมันเป็น ตัวนี้ผมชอบมากเลย ผมจะเก็บไว้ใช้สักตัวนะตัวนี้ เนี่ยครับ เปิดซองออกมานะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหัวตัดนะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เขายิงตัวหนังสือได้คมชัดมากๆเลยตัวนี้ Ontario Knife USA แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นตัว OKC 3S Combat นะครับ มีดสไตล์ Combat นะครับตัวนี้ ติดปลายปืน ได้ด้วย ตัวนี้เป็นเหล็กครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง งานดีครับเพื่อนๆตัวนี้มีใบ เลื่อย ใช้งานได้จริงครับตัวนี้ เนี่ยดูด้ามจับตัวอักษร USMC ถ้าไปวางเทียบกันกับของแท้เนี่ยผมว่าก็แยกยากเหมือนกันนะครับ ตัวซอง เหมือนของแท้จะมีหินฝนมีดมาให้นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่หินฝนมีดนะมันเป็นแค่เหล็กเฉยๆเนี่ย เป็นแค่เหล็กกลมๆ ไม่ใช่หินลับมีดนะ ตัว สายเนี่ยก็รัดเข็มขัดได้ทั่วไปนะ เนี่ยสอดเข็มขัดใส่ข้างใน หรือใครไม่ชอบก็ ฉีกออกได้ครับตัวนี้มันฉีกได้ ฉีกหรือจะถอดออกไปให้หมดเลยก็ได้ ซองก็สวย ดูความคมที่เป็นอย่างไร ตัว OKC M10 ตัวนี้ความคมจะเป็นอย่างไรครับเพื่อนๆนะ ความคมไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆ ความคมใช้ได้เลยครับ คมสุดในรุ่นแล้วผมว่าตัวนี้ ถึงจะไม่กริบๆนะครับแต่ว่า คมครับนี่เปิดออกมาจากกล่องนี้ ใช้ได้เลยครับความคม ชอบมากเลยครับเพื่อนๆ ความคมตัวนี้ ก็ท่านใดสนใจก็นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับเพื่อนๆครับ หรือจะดูตัวอย่างก่อนก็ได้ครับ หรือจะกดสั่งซื้อในหลายช่องทางครับ มีทั้ง Shopee Lazada หรือ Line Official หรือ Line My Shop ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแบบไหนครับ แต่ตอนนี้ Line My Shop นี่ก็มีส่วนลดอยู่ที่ 10% ครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกครับ ตัวนี้ก็เอามารีวิวเพิ่มเติมเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับ คลิปหน้าจะมีสินค้าตัวไหนมาลงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่อง Full Frame and Outdoor ด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ